วัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะ มือสองนะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ ถูกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะล้อกว้าง 8.5 นะคะ สีเทากันค่ะ จัดให้จุใจเลยนะคะ นี่ค่ะ มีล้องาน D2 TC นะคะ CE 28 ค่ะ Pro 1นะคะ นี่ค่ะ 8.5 ค่ะ ลายแปลกๆแบบนี้นานๆทีเข้านะคะ ลายมาใหม่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ TE นะคะ งาน Pro Max ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ อันนี้คือเฉพาะที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ มีอีกฝั่งหนึ่งนะคะล้อจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดนะคะ RTC ค่ะนะคะ RTC ค่ะ ล้อใบพัดนะคะ ยาง 25 60 18 ปี 20 ค่ะ แม็กใบพัดค่ะ ชุดนี้จัดไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะล้อสวยๆเลยนะคะแม็กใบพัด RTC นะคะ นี่ค่ะ ราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ 4 ล้อนะคะ ราคานี้ 4 ล้อเลยนะคะ นี่ค่ะ 6,900 บาทค่ะ ใบพัดนะคะ รีบจัดเลยล้อ RTC ค่ะนะคะ ชุดแล้วก็มาที่ด้านนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะนี่ค่ะแม็กโปรวันนะคะโปรวันค่ะนานๆทีก็เข้านะคะแม็กโปรวันนะคะ สีเทากันนะคะล้อกว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ยางเป็น 275 40 18 นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ 275 40 18 4 เส้นนะคะ ล้อโปรวันค่ะ ฝาครบนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ใส่ล้น 5 รู 114 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ 10,900 บาทนะคะสำหรับ 8.5 หลักพันค่ะ เราก็จัดให้นะคะ ชุดนี้ค่ะ Max CE 28 นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ เอาไปราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้ยางใช้ยาวเลย เป็นยางมิชลินปี 20 นะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะ ยาง 225 ดูก่อนนะคะ ลืมดูไว้ 225 50 18 นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ใช้ยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะ ใส่รถ5รู114 นะคะ Max CE 28 ค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาเพียง 8,900 บาท ล้อกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ หลักพันค่ะ จัดให้สีเทากันนะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Max TC 005 นะคะ เป็นล้องาน D2 นะคะ ล้องานค่ะนะคะ ล้องาน D2 ค่ะ ล้อสวยกิ๊บเลย ยางสวยนะคะ ยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ ปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจัดไปนะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ แม็ก TC 0005 ค่ะ ล้องาน D2 นะคะ ยางสวยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแม็ก TE 37ค่ะ อย่างนี้นะคะ ล้อสวยเลยใส่ล้น5รู114นะคะ นี่ค่ะ พร้อมยางค่ะนะคะ ยาง 2 35 50 18 นะคะ นี่ค่ะนะคะ ยางก็ดอกยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกยังเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ TE 37นะคะ5รู114นะคะ 5,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะล้องานโปรแม็กค่ะ ยางปี 20 นะคะ 255 50 18 ค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ 255 50 18 ล้องานโปรแม็กนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ ใส่ล้น 6 รูค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ แม็ก N5 RS นะคะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ล้อเงาเงากิบกิบเลยนะคะ ยาง 245 45 18 นะคะ คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ดอกยางยังแน่นอยู่นะคะ ปี 20 ค่ะ N5 นะคะ เงาเงาออฟลึกนะคะ ล้องานหนุ่มเม้งค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือเฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ก้านยกโปรแม็กนี้ 5,900 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก้านยก 6,900 6,900 นะคะ ด้านนี้ค่ะ มีให้เลือกแบบแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ที่ร้านมีให้เลือกแบบแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะล้อมือสองนะคะ นี่ค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ add ด้วยเบอร์โทรนะคะ 0951199659 นะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ส่วนต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะสำหรับใครนะคะ อยากส่งนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูของจริงได้เลยนะคะวิดีโอคอลดูของจริงนะได้เลยนะคะ อยากจะวิดีโอคอลดูล้อที่อยากได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หรือว่าใครอยากมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลุนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ